คืนนี้ผมว่าจะมาแก้มือให้ใหม่ครับผม แต่ว่าไปซอกมันม่วงบ่มีขายไหนสักตี้ครับผม ก็เลยไปเจอมันหวานญี่ปุ่นมาครับผม มันหวานญี่ปุ่นในแมคโครเนาะ ก็เลยจะลองมันหวานญี่ปุ่นนะครับผม มันจะออกเหลืองๆนะครับเนาะ อันนี้ผมเอากิโล 1 ขีด เพราะว่าเดี๋ยวปอกเปลือกปอกอย่างไปมันก็จะจับพอดีนะน้องเนาะ เนี่ย มันจะเน่าพ่องอย่างพ่องก็ต้องปาดอันตี้เน่าออกครับ ใส่อันตี้ดีๆเนาะ มาเริ่มกันเลยครับผม แป้งก็เตรียมไว้ละ คืนนี้อันหลายท่านหลายคนอาจจะเคาท์ดาวน์กันเนาะ แต่ผมแป๋งข้าวเกรียบข้ามคืนครับ นี่ครับ มันหวานญี่ปุ่น มีอันตี้เน่าเขาก็ปาดออกพ่องเนาะ ลักษณะของมันหวานญี่ปุ่นนี่ปอกเปลือกมามันจะเศร้าไว้นะครับผม แต่ว่าบ่เป็นหยัง ก็เดี๋ยวก็จะต้มอยู่ดีนะครับ มันจะเศร้าไว้ๆ นี่ ก็ได้มาอีกครับผม น้ำก็เดือดได้ตี้แล้วครับผม ลงเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะจิ้มทุกสเต็ปนะครับ เวลาเราต้มมันออกมาว่าความหวานมันอย่างใดมอกใด เราจะได้เติมมอกใด เราจะใส่เกลือมอกใด เราจะใส่น้ำตาลเพิ่มก่ออะครับ จิ้มผ่อทุกสเต็ปครับ จากนั้นเราก็มาเทแป้งครับผม ร่อนให้กำเนาะ ใส่อันตะแกรงร่อนแป้งให้กำครับผม เพื่อให้แป้งมันฟูครับเนาะ 1 กิโลไปเลยครับผม <laughs> จากนั้นมันหวานก็สุกได้ตี้แล้วครับเนาะ เราก็ตักลงมาเตียวครับ เตียว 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 เปื่อยๆดีแล้วบ่ เอาออกมาเตียวครับผม เตียวแล้วเสร็จเรียบร้อยก็เทลงใส่แป้งเลยครับ พร้อมกับกระเทียมพริกไทยโขลกเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ล้างครกลงไปเลย นี่ ตี้จะแซ่บก็คือน้ำล้างครกนะครับผม <laughs> จากนั้นเราก็ยำเลยครับผม <laughs> นวดแป้งครับผม ให้เข้ากันเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม อันนี้เราก็นวดได้พอสมควรแล้วเนาะ แต่ยังบ่โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองบิดไปนึ่งสักหน่อยก่อน แล้วก็จิ้มผ่อครับผมว่าอะหยังมันขาด Happy New Year ครับ เคาท์ดาวน์ เอาออกมาแป๋งข้าวเกรียบ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะลองนึ่งก่อนเนาะ นึ่งจิ้มก่อน ถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวลองจิ้มผ่อก่อนว่ามันลำบ่ลำ ถ้ามันรสชาติโอเคแล้วบ่ เราก็นึ่งหมดเลย อันนี้เราก็นึ่งสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมมาจิ้มกันครับว่ามันจ๋างอะหยัง <laughs> ลองมาจิ้มผ่อก่อนครับว่ามันจ๋างหยัง ถ้ามันจ๋างเราก็ได้เติมนวดแป้งแหมรอบนึ่ง จากน้ำตาลน้ำหน่อย <laughs> เติมน้ำตาลเติมอย่างให้เรียบร้อยนวดแถมรอบแล้วก็ได้ตี้เรียบร้อยแล้วเขาก็มาห่อกันแล้วครับผม ห่อเพื่อจะเตรียมนึ่งแล้วครับ กำนี้ผมจะห่อเป็นนั้นก้อนน้อยๆหน่อยเนาะยาวๆกลมๆนะครับ พอน้ำเดือดอย่างเราบอกเขาก็ตั้งไหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็มาจดเนาะ ว่าตะกี้เขาใส่อย่างไปเท่าใดเท่าใดเท่าใดจะจำไว้ครับผมว่ารสชาตินี้มันเป็นที่อี้สูตรนี้เนาะที่เราได้ใส่ลงไปจดไว้ครับเดี๋ยวเตือนหน้าเราจะได้บ่พลาดแล้วก็บ่เพี้ยนในรสชาติเลยครับแล้วก็ตั้งเวลานึ่งครับ1 ชั่วโมงเต็มๆไปเลยครับให้มันสุกๆพอได้ตีครบเวลาแล้วเราก็ปลดให้ครับผม นี่ก้อนหมอกพอดีพอดีครับผมซอยเป็นแผ่นหมอกพอดีพอดีเนาะเวลามันปองมามันจะใหญ่ครับแป้ง1 กิโลก็จะได้7ก้อนครับผมแป้งก้อนจะอี้นะหมอกพอดีครับจากนั้นเราก็ละไว้ให้มันเย็นครับผมยับให้มันตะแคงขึ้นนะบ่ให้มันแปบไปกว่านี้นะครับ พอมันเย็นแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเซ็ตตัวครับแล้วก็วันพุธเราก็มาปาดฝานตากครับ